สวัสดีทุกคนครับผม TeTae Rock You ครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ท่อน improvise ที่พี่เสก Loso เล่นสดนะครับในคอนเสิร์ตนี้ครับ คอนเสิร์ตนี้นะครับซึ่งพี่เสกแจมกับพี่แหลมมอริสันนะครับผมเห็นว่าหลายๆท่อนเนี่ยน่าสนใจนะครับก็เลยยกตัวอย่างท่อนนี้นะครับมาวิเคราะห์กันแต่ต้องบอกก่อนว่าในคลิปแสดงสดนะครับผมฟังเสียงแกะเสียงแล้วนะครับพี่เสกจะ drop สายเป็น E flat นะครับแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ G minor นะครับคือ G minor เนี่ย ต้นฉบับของ Smoke on the Water เนี่ยจะเป็น G minor อยู่แล้ว แต่พอเรา drop เสียงนะครับเสียงก็จะต่ำลงครึ่งเสียงใช่ไหมแต่ทีนี้กีตาร์ผมไม่ได้ drop นะผมจูนตรงเพราะฉะนั้นผมจะเล่น Smoke on the Water เป็นคีย์ F sharp minor นะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยเป็นคีย์เดียวกันกับที่พี่เสก improvise นะครับเป็น F sharp minor นะครับแล้วก็จะ improvise เป็น F sharp minor ตามพี่เสกเลย นะครับก็จะเล่นเป็น F sharp minor แบบนี้นะครับโอเคเราไปวิเคราะห์กันครับ โอเคเริ่มที่โน้ตนี้นะครับพี่เสกจะดันสายนะครับ1เสียงเต็มนะครับ คือตรงนี้พอพี่เสกดันขึ้นไป1เสียงแล้วนะครับคือตรงนี้จะไม่ไว้บาโต้ใดๆนะครับ จะค้างไว้แล้วก็ดีดเป็นรัวๆนะครับถ้าตามในคลิปเนี่ยพี่เสกจะดีดเป็นขึ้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 นรัวๆนะครับ อย่างเงี้ยครับขึ้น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 รัวๆ เสร็จปุ๊บจะค่อยๆคลายนิ้วลงครับแล้วก็ไว้บาโต้นะครับ อย่างเงี้ยครับพอคลายนิ้วลงเราจะไว้บาโต้นะครับอันนี้รุนแรงนิดนึงนะฮะ เสร็จปุ๊บครับพี่เสกจะเดินหน้าไปครับตามคลิปนี้ฮะ เดินหน้าเป็น sequence note นะครับ แล้วก็ดันสายตรงนี้จะเสียงครึ่งครับ ครับดันไปเสียงครึ่งเลย เดินหน้ามาใหม่ครับ เสร็จปุ๊บนะครับพี่เสกจะถอยหลังมาแบบนี้ครับ ตามนี้นะครับก็จะค่อยๆถอยมานะครับ คือมาเล่นแถวแถว F sharp minor บล็อกนี้นะครับแต่ว่าถ้าในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเป็น G minor นะแต่ว่าผมจะลดคีย์เพลงลงให้เท่ากับคลิปวิดีโอนะครับเนื่องจากไม่ได้ drop สายนะฮะก็จะมาเล่นบล็อกนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น จะมาเล่น sequence note แบบปั่นๆลูกปั่นๆนะครับแถวๆนี้ แล้วก็จะมีแบบเป็น legato ด้วยนะครับ hammer on pull off แล้วก็สังเกตว่าจะมีลูกหนึ่งนะครับพี่เสก sweep ลงมานะครับ จะเป็น F sharp minor 7 นะครับ นะครับแว็บหนึ่งครับลองไปดูคลิป นะครับส่วนตรงที่รัวๆตรงนี้ผมอาจจะเจาะไม่ได้ละเอียดทุกโน้ตนะครับเพราะว่ามันเป็นการอิมพรไวส์ด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองถอยมาใหม่ ประมาณนี้นะครับอีกรอบครับเล่นแต่ละรอบผมก็เล่นไม่เหมือนกันหรอกนะครับลองดูใหม่ ประมาณนี้นะครับโอเคเท่าที่ผมวิเคราะห์ท่อนนี้ที่พี่เสกอิมพรไวส์มานะครับแต่ทีนี้ผมจะเสริมต่อยอดจากท่อนนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จะวิเคราะห์จากท่อนนี้ สิ่งที่พี่เสกเล่นนะครับคือการดันสายค้างยาว ตรงนี้นะครับแล้วก็มาขยี้ แล้วก็ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเลนส์เสียงให้แบบ อาจจะมาเลนส์สูงขึ้นเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะถอยไปเลนส์ที่พี่เสกเล่นก็ได้ อย่างเงี้ยแล้วค่อยไล่มาก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าตรงเลนส์เนี้ยที่พี่เสก sweep มา3สายเนี่ย ตรงนี้เราสามารถเพิ่มเทคนิคได้นะครับคือการ sweep ย้ำก็ได้ อย่างเงี้ย sweep ต่อมาก็ได้ นะครับอันนี้สิ่งที่ผมจะเสริมไปนะครับหรือว่าใช้ tapping ก็ได้ จิ้มตามตำแหน่งสเกลนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ลองฝึกดูนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นรวมๆอีกรอบหนึ่งเล่นอีกรอบก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอน ลองฝึกซ้อมดูครับสวัสดีครับ